อุ้ยตกใจเบิดมาเอ้ย มาแอบกันอยู่ข้างหลังเว้ย ครับกับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่ง วี สอง ครับช่องใหม่ครับ ฮะ ทำไมจ่อ เอา อ่ะ พามาชมเจ้าวันโวครับหรือว่า สมชายครับเป็นน้องเอ้ย เป็นน้อง จานชาย <laughs> โอ้จานชายครับเริ่มเก็บงานแล้ว เจ้าวันโวครับวันนี้ก็รับแผนก ขุดดินอย่างเดียววันนี้ เสียบอยเรียกอะไร โอ้เทตรงนี้ครับ ว่า เฮ้ยพอพอ ต่อแต้มดัมซิ่งครับเอาแล้ว อู้มียุบไว้ ต่อแต้มดัมซิ่งครับ อุ้ยลอยลอยเลยวะ อู้ กูแรงเท่าวะ ยกล้อเลยนะ โอ้แก้วแก้ว ยกล้อเลยเนาะ อู้ยกล้อเลยวะ มามาถอยมาโอ้รถต่อแต้มแรงมากเลยครับเมื่อกี้ครับ ยกล้อยังขึ้นได้อะ จานโอ
ว้าวว้าวว้าว ทำเลย
โอ้ควันไหม เขาบอกอยู่ถึงสิ้นเดือนนะเขาว่า รถใครเนี่ยรถใครเนี่ย
บอกให้แต้ม ดักหน้าดักหลังไว้เลย เอาโซ่มาโซ่มาเออ เอาโซ่มาแล้ว โซ่มา
อันนี้ก็เทเสริมครับ
โซ่มาเลยโซ่มาเลยเทมาเลยทำไปเยอะแล้ว
ที่มันต่ำ ที่มันต่ำครับก็เลยเสริมให้เสมอถนนเลยครับ นี่ก็ วิ่งกันสองคันครับผัดกันครับคันละห้าเที่ยวก็จอด นู่นครับอาจารย์ชายก็รับแผนก ขุด เจ้าวันวะ <coughs> เทดักเลยบ่
ตรงนี้เลย นี่เลยนี่เลยนี่เลย
เสียบอยคือทำจะจะทำบาปแก
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอาถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ยเอาวิเลีย
นี่เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย เลยเลยเลย เลยเลยเอ็ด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 ว้าว
รถแรงอยู่เลยไม่ต้องกลัวเมื่อกี้ฮอตยกก็รอเนาะ
มัน มันไม่จอดไม่ทำงาน
เออ
เนี่ยเอาไปจอดก็ทำงานมันเป็นอะไร เอ้า เขามาทำตรงนี้น่ะเป็นอะไร นู่นไปจอดนี่มาทำตรงนี้ ก็เห็นไหมในหน้างานอยู่นี่เห็นไหม
รถแรงอยู่ครับ เจ็ด อี ครับต่อแต้มดัมปิ้ง เสียบอยเป็นคนโบกครับ
เอาออกไปทำไมเนี่ย
กลับแล้วเขางอนแล้วเนาะ
การงอนเหรอ การงอนโทรหาพี่ไม่ได้เออ การงอนพี่เหรอ
ฮะ
การงอนพี่เหรอ
เออ เสียบอยคุมงานแทนครับวันนี้ครับ โบกรถแทนครับ
เทนู่นบ้างเลยเทนู่นดันมานี่นะหรอ
พี่อย่างนี้ดันไม่ทันล็อกต้องเทนู่นเลยรถไถก็จะดันเสร็จเทน
เท
อืม
เสียงมาเนี่ย
อืม
เสียงก็
เต็มที่ก็ได้แค่แท็กรถแมคโครแหละจม
นั่นแหละก็ให้มันโคโกยนมาเนี่ยเนาะ
มาแล้วจานโอครับ
มายังไงไม่บอกเพื่อนบอกใครกำลังจะ
ไม่บอกใครเลย บอกใครเลย
ไม่ได้บอกใครเลยมา โยมฝั่งนี้วันนี้อะไรไหม
เอาสคริปต์นะ
เอาแล้ว เราจัดการก่อน
มียุบครับ ไม่รู้จะถอยถึงหรือเปล่า ได้ไหม โอ้ได้อยู่
มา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 จมจม
แข็งอยู่พี่ ตรงนี้เป็นดินแข็ง ตรงเนี้ยตาชายอะตักเวี่ยงโยนขึ้นมาที่แรกมันเป็นดินแห้งไงเออเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณ นี่ไปดันนู่นมาเลยพี่เหลา
เอา สองขา ออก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 เลยจะทำงานแล้ว
เอ๊ะ โอ้ระเบิดกล่องนี้แล้วโอ้โห อู้ระเบิด อ้าว
เอาเต็มมีดนะไปมีดนะรถไถ
จันเหลา
รถเดียว เดี๋ยวรถเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน เอา ลุยเลยเพ่ ทำไมรถไม่ไปอ่ะ
ลืมใส่เกียร์
ยังไงแล้ว
พี่ให้พี่แต้มเทนี่ก็ได้นี่ พี่ให้พี่แต้มเทนี่ก็ได้ เอง ป้องกันที่นี่ที โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ